ตัวผมเองเนี่ยได้รับเกียรติจากอนุกรรมการกองทุนฟื้นฟูอนุกรรมการกองทุนฟื้นฟู ได้รับคัดเลือกให้เป็นประธาน คณะอนุกรรมการ กองทุนฟื้นฟู เดี๋ยวนะครับย่านอาจสิบดี เมื่อวันที่ 29 มิถุนายน 2563 เวลา 10 นาฬิกา ณ สำนักงานกองทุนฟื้นฟูพัฒนาเกษตรกรจังหวัดหนองบัวลำภูได้มีการจัดประชุมคณะอนุกรรมการกองทุนฟื้นฟูวาระสำคัญ นั่นคือการเลือกประธานกองทุนฟื้นฟู กองทุนฟื้นฟูนี่มีหน้าที่อย่างหน้าที่หลักๆของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร หลักๆคือวัตถุประสงค์คือ จัดการหนี้ แก้ไขปัญหาหนี้ การแก้เนื่องด้วย ไม่มีบทบัญญัติเกี่ยวกับวัตถุประสงค์และแนวทางการแก้ปัญหาหนี้ของเกษตรกร อันเนื่องมาจากโครงการส่งเสริมของรัฐที่ไม่ประสบความสำเร็จ ไว้อย่างชัดเจน เกษตรกรไม่สามารถได้รับ การช่วยเหลือและเข้าถึง ดังนั้น จึง ได้มีพระราชบัญญัติ กองทุนฟื้นฟูขึ้นมา เพื่อซอยเหลือเกษตรกร ตามที่ผม ได้เกริ่นมาแล้วเบื้องต้น ต้องขอบคุณหัวหน้าสำนักงาน ขอบคุณคณะอนุกรรมการทั้ง 16 ท่าน บ่ว่าสิเป็นผอ.วิไลชุมชน ท่านวิพัฒน์วงศ์ชาลี ท่าน วินัยรัตนพลที ท่าน วัชรินทร์ประทีปคุณ ท่านสุบัน พัว ทองท่าน สมิง ประเสริฐไทย พ่อประวิตรเดี๋ยวนะครับผมหารายชื่อจักนิดหนึ่งก่อน อ้าวหาบ่พอปะนี่บัดสิเอาอีหลี อ๋อได้แล้วครับ ขออภัย พ่อประวิตรฤทธิเดช พ่อเดือนพ่อเยี่ยมพ่อสวัยสารีบุตร คุณศรีศักดิ์อุปมาคุณวินัยในรัตนพลทีอาจารย์วัชรินทร์ประทีปคุณ นางละเอียดปูหลุน นางสาว พัฒนันจันวิสัย นายสายศิลป์สายืนผอ.วิไลชุมชน นายศักดิ์ชัยเพ่งอารี เกษตรและสหกรณ์จังหวัดหนองบัวลำภู ผู้แทนศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอศรีบุญเรือง นางสาวละดาภา นุกูลกิจกำจร นายสุบันผู้ช่วย นายพจน์รมนานายสมิงประเสริฐไทย และนายวิพัฒน์วงศ์ชารี ต้องขอขอบคุณที่ท่านได้ไว้วางใจ ก็ถือว่าผมเนี่ยได้รับเกียรติอย่างสูงสุดในการคัดเลือก เพื่อมาเป็นประธานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดหนองบัวลำภูในครั้งนี้ดำรงวาระตำแหน่ง 4 ปีครับดำรงวาระตำแหน่ง 4 ปีหน้าที่หลักๆ คือฟื้นฟูจัดการหนี้ให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรภายในจังหวัดหนองบัวลำภูผู้ใดมีหนี้ที่อยู่ในระหว่างถูกสถาบันการเงินฟ้องร้องหนี้เกิดจากการโครงการของรัฐ หรือหนี้จากการทำการเกษตรแล้วบ่ประสบความสำเร็จ เมื่อขึ้นทะเบียนหนี้นะครับ ในฐานะที่ได้รับการเลือกสรรหาให้เป็นประธานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดหนองบัวลำภูสิเฮ็ดหน้าที่นี้ให้พ่อแม่พี่น้องตลอดระยะเวลา 4 ปีที่สิดำรงตำแหน่งนับจากมื้อนี้เป็นต้นไป เชื่อเหลือเกินว่าคณะอนุกรรมการของผม ที่เป็นตัวแทนภาคองค์กรเกษตรกร ภาคราชการ ภาคเอกชน ที่เป็นโครงสร้างทั้งหมดเนี่ยนะและกับผู้เชี่ยวชาญแต่ละด้านสิขับเคลื่อนเรื่องหนี้สิน เรื่องฟื้นฟูอาชีพหลังโควิดเนี่ยเนื่องจากว่าหลังโควิดเนี่ยนะด้วยภาวะสถานการณ์การระบาดโควิด -19 ที่เกิดขึ้นทั่วโลกเฮ็ดให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันและมากมายอย่างบ่คาดคิด และก็คาดบ่ถึงโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่ออาชีพเกษตรกรรมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การปรับตัวการขับเคลื่อนจากนี้ไปของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ที่ผมสิเฮ็ดก็คือต้องดำเนินการทั้งระยะสั้น ระยะกลาง และก็ระยะยาว เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดและหลุดพ้นจากเกษตรตามวัฒนธรรมแบบดั้งเดิม นั่นก็หมายความว่าการพัฒนาการเกษตรนับจากนี้เป็นต้นไป จำเป็นจะต้องเริ่มจากต้นน้ำ กลางน้ำ ปลายน้ำ เพื่อเป็นการเปลี่ยนผ่าน ไปสู่เป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนอย่างแท้จริง โดยยึดหลักพอเพียง พอประมาณ ในส่วนของการจัดการหนี้ และการแก้ปัญหาหนี้สิน ของเกษตรกร อันนี้เป็นหัวใจสำคัญเป็นนโยบายของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรอยู่แล้ว สิได้สานต่อจากนี้เป็นต้นไปพ่อแม่พี่น้องที่เบิ่งรายการผมอยู่ตอนนี้ สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรมีทั้งหมด77จังหวัด มีสำนักงานอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดทุกจังหวัด เพราะฉะนั้นผู้ใดมีปัญหาเรื่องหนี้สิน คิดบ่ออกบอกกองทุนฟื้นฟูไปหากองทุนฟื้นฟู ไปสมัครเป็นสมาชิก ในกองทุนฟื้นฟูเอง สามารถขับเคลื่อนโดยการเป็นเอกเทศมีเงินให้กู้ยืมมีเงินพัฒนาอาชีพ มีเงินสนับสนุน บ่ว่าสิทางตรง ทางอ้อมก็จากหน่วยงานของ ที่ได้เฮ็ด MOU หรือหน่วยงานของ จังหวัดก็ดี โดยใช้งบพัฒนาจังหวัดแต่ละจังหวัด ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับกองทุนสิเฮ็ดแผนมารองรับ นับว่าเป็นนิมิตหมายอันดี ในส่วนที่การขับเคลื่อน เกี่ยวกับเรื่องการแก้ปัญหาหนี้สินของเกษตรกร จากเดิมที่วาระ การดำรงตำแหน่งอนุกรรมการ2 ปี ได้รับการแก้ กฎหมายเรียบร้อยแล้ว ให้ดำรงตำแหน่งครั้งละ4 ปี ผู้ใดบ่เข้าใจผู้ใดต้องการอยากได้ความรู้เพิ่มเติม ติดต่อผมหลังไมค์เข้ามาได้ พร้อมสิให้คำแนะนำ โดยเฉพาะเรื่องหนี้สินที่กำลังถูกฟ้องร้อง โดยเฉพาะเกิดจากโครงการของรัฐ หรือเกิดจากการกู้ยืมเข้ามาแล้ว ประสบภาวะฝนแล้งภัยแล้งภัยพิบัติน้ำท่วม หรือโรคระบาด ท่านบ่ต้องไปท้อ ท่านบ่ต้องไปสิ้นหวัง ยังมีอีกช่องทางหนึ่งนั่นคือกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรที่จะช่วยพวกท่านได้ คิดบ่ออกบอกกองทุนเดินเข้าไปมีอยู่ทุกจังหวัดอยู่แล้วสำนักงานสาขากองทุนฟื้นฟูครับ นี่เป็นอีกหนึ่งบทบาทในการเฮ็ดงานด้านจิตอาสา บ่มีเงินเดือน บ่มีค่าตอบแทนใดๆทั้งสิ้น มีเพียงเป็นเบี้ยเลี้ยงและก็ค่าพาหนะเล็กน้อย อาสาเข้ามาเฮ็ดงาน ส่วนหนึ่งกล้าปาก ส่วนหนึ่งกล้าเว้า ส่วนหนึ่งขอเป็นผู้ประสาน10ทิศ ที่สิเข้ามาซอยพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร หลังสถานการณ์โควิด ซึ่งเฮายังบ่รู้เลยว่า สถานการณ์การเพาะปลูกการเกษตร หรือการค้าขายของโลกสิเป็นไปในแนวทางใด ถ้าเกษตรกรอยู่บ่ได้ ประเทศก็เดินหน้าลำบาก เพราะเกษตรกรคือกระดูกสันหลังของประเทศ บ่ได้มาหาเสียงที่สิเป็นสสแต่ว่าเว้าถึงพันธกิจและก็วิสัยทัศน์ของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ผมพยายามหาช่องทางเพื่อสิเข้ามาใช้เวลากว่าเกือบ7 ปี เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ถูกกีดกัน ต่างๆบ่ว่าทั้งตรงทั้งอ้อมที่สิให้ผมเข้าถึง จนผมต้องไปอาศัยร่มไม้ชายคาจังหวัดเลย กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรจังหวัดเลย เมื่อมื้อหนึ่งฟ้าสีทองผ่องอำไพ คนกลุ่มหนึ่งได้ถูกย้ายออกไปจากส่วนนี้ และก็อีกส่วนหนึ่งบ่ได้รับเลือกเข้ามา คนที่ได้รับเลือกเข้ามาในส่วนใหญ่แล้ว ที่เป็นอนุกรรมการชุดใหม่ ถือว่าเป็นน้ำดีอีกน้ำหนึ่งที่สิมาเฮ็ดงานทดแทนในส่วนต่างๆ ที่เคยผ่านมาบ่เคยได้ขับเคลื่อนอิหยังเป็นจริงเป็นจัง อยากบอกพี่น้องว่า ช่องทางที่เฮาสิเข้าถึงแหล่งทุนยังมีอีกเยอะแยะไปหมด เพียงแต่ว่าส่วนราชการที่ตั้งขึ้นมา เขาบ่เฮ็ดหน้าที่ของตัวเองให้สมบูรณ์เพียงพอ ขอให้กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่พวกท่านได้คิดถึงเป็นช่องทางสุดท้ายสำหรับมื้อนี้1 ชั่วโมงเต็มๆ ที่ได้มีโอกาสได้มาเว้าจาภาษาชาวบ้าน ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกท่าน